พี่เขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อกำลังจะให้อาหาร
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกับเราอีซูซุพระนครสาขาบางปูนะครับ วันนี้เรามีช่องใหม่ด้วยนะ
อ่าฮะ
ช่องอะไรนะชื่อช่อง
เป็นช่องทาง YouTube นะครับ เราจัดขึ้นมาเพื่อสำหรับลูกค้า
อ่ะเราไปตามติดเกาะติดชีวิตลูกค้าด้วยกันนะนะ
พิเศษสำหรับลูกค้า ถูกต้องเขาเรียกว่าตะลอนตะลอน
อ่า
ชื่อรายการว่าอีซูบางปูพาตะลอน
ใช่ อือฮึก็คือช่องใหม่ของเราทาง
ครับ
YouTube นะครับอีซูซุบางปูพาตลอนนั่นเองนะ
พาตะลอน ตะลอนไปไหนนั้น
เดี๋ยวไปดูกัน
ก็ตะลอนไปหาลูกค้าก่อน ไปหาลูกค้าไปเยี่ยมลูกค้า
อ่าใช่ใช่ใช่ ถูก
รับรถไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะอาชีพลูกค้าทำอะไรแล้วก็จะพาไปตะลอน
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ นั่นแหละนะครับก็คือในส่วนของของลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปพบไปตามกันเนาะ
นะครับ อือ ใช่ เรามีพิธีกรสนาม
อ่า ถูกครับ
รออยู่รอรออยู่ที่รถละ
ใช่วันนี้เราจะไปกันด้วยรถ
เดี๋ยว
มิว เอ็ก
มิวเอ็ก
นะ
อ่า เดี๋ยวพี่พิธีกรสนามพาไป
ได้เลยอย่างนั้นเราไปกันเลยดีไหม
ไปเลยพี่
ไปเลยกันเลยครับผม
夢のかけらをその手で集めて、悲しい過去を乗り越えてゆけ。必ずもう一度羽を広げて、奇跡の向こうで今誰もが夢を追いかける勇者、瑠璃色の空向かってその一歩まっす
ไปเราก็จะไปบ้านลูกค้ากัน
แค่
อ่า เพราะว่าลูกค้าส่ง location มาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปบ่อปลาบ้านลูกค้า เนาะ
ใช่
ทีนี้เราก็จะ คาดเข็มขัดก่อน
ขับสตาร์ท
ครับเออขัดอ่าเข็มขัดก่อน
ไป แล้วจะไปถูกไหมเนี่ย
อ๋อ ลูกค้าส่งตำแหน่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงนี่ เรามีนำทาง
อืม
ลูกค้า เราก็มีนำทางแล้วนำทางใช่
หายห่วงเลย แล้วก่อน อืม
เยี่ยม อ่ะ
หมาย
จุดหมายอ่า เรียบร้อย
ตกลง โอเค
เลยไปเราพร้อมเดินทาง
ไปเลย
เลย
希望を奏でるメロディー乗せて、誰もが探し物する旅人、夢を抱くために旅に出るの。険しい道で何度転んでも光が待っているんだよ。
อีกสามร้อยเมตร คุณจะถึงจุดหมายของคุณ
อ่าใกล้จะถึงแล้ว อ่าตอนนี้เราก็มาถึงจุดนะ
อ่าอ่า ครับผม
ลูกค้าได้ส่ง location มาให้เรา
ครับ
อ่า ส่ง location มาให้เราอยู่ตรงนี้ แต่บ่อของลูกค้าเนี่ยอยู่ตรงไหน
ใช่
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะ เรามาถึงแล้วนะตอนนี้
ครับผม
นี่ก็คือ ฝั่งไหนจะเป็นบ่อปลาบ่อกุ้งลูกค้าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปเจอลูกค้าก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ให้ลูกค้าแนะนำด้วยลูกค้าของเราได้ซื้อรถกับเราไปด้วย
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราไปหาลูกค้ากัน
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวลูกค้าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูก่อน
ใช่หรือเปล่าไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ
อ่า
เห็นยกยออะไรอยู่อ่า
โอ้ยนั่นไงพี่รักอยู่นั่นไงอ่าเดี๋ยวเราไปเราไปดูกัน
ไปเลย ครับผม
夢のかけらをその手で
เอ๊ะสวัสดีค่ะ
集めて
สวัสดีครับ
悲しい過去を乗り越えてゆ
ใช่เปล่า
け
อืม
อาหารมาให้ปลาครับผม
อ๋อ
อ๋อ
โอ้แถวนี้ก็จะเป็นบ่อกุ้งบ่อปลากันหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นบ่อปลาหรือว่าอะไรอะคะ
คืออันนี้จะเป็นพวกปลานิลปลา รวมหลายอย่างครับมีกุ้งมีอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋ออันนี้คืออันนี้คือเลี้ยงรวมกันได้ใช่ไหมคะ
เลี้ยงรวมได้
อ๋อและอันนี้ก็ให้อาหารอะไรอะอันนี้เป็นเป็นอะไรอะคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นลำข้าวโพดแล้วก็พวกปลาป่นนะครับ
อ๋อ อันนี้คือ
คือเราเตรียมไว้ให้ปลา
วันหนึ่งให้ให้กี่รอบอะคะเนี่ย
วันหนึ่งจะให้สองรอบเช้ากับเย็น
อืม
อ๋อ
ครับผม
อ๋อวันหนึ่งให้สองรอบเช้ากับเย็น
ใช่แล้วก็
ไม่ที่ถามนี่ไม่ต้องไม่ใช่อะไรเผื่อว่าจะไปทำบ้าง
อ่า
<laughs> เผื่อว่าจะไปทำบ้าง
ใช่ เราต้องหาตังค์ไปขุดดินก่อน
ได้แล้วก็ในส่วนของที่รักเนี่ยนะคะก็ ที่รักเขาทำบ่อกุ้ง บ่อปลาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่าทีนี้ว่าเราอ่ะก็อยากจะมาเยี่ยมเยียนเพราะว่าลูกค้าได้ซื้อรถกับเราไปนะคะ
ครับ
ซื้อรถกับเราไปแล้วก็สองคันแล้ว อ่า
ครับผม
ใหม่ๆเลยใหม่ๆเพิ่งออกไปเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้านี่เองเลิกดีเนาะ
ใช่เลิกดียามดีด้วย
เราก็เลยอยาก
ครับ
ใช่
จะมาเยี่ยมชมอยากจะมาหาปลา <laughs> อ่า
ใช่ พี่เขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อกำลังจะให้อาหารปลาครับผมกำลังจะออกไปเอาน้ำให้
อ๋อ ครับผม
นี่คือเวลาให้อาหารปลาตอนเย็น
ใช่ครับอันนี้จะไปรอบเย็น
ตอนเย็นกับเช้า
ครับผม ครับวันหนึ่งก็สองรอบ
อ๋อเช้าเย็นเนาะ
ใช่ครับผม
แต่ละรอบนี่ให้เยอะไหมพี่
ก็ จะเป็นประมาณถังหนึ่งครับต่อกระชังนะครับต่อ
อ๋อกระมัง
ครับผม
ครับผม
นี่อะไรนี่เขาไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็จะโรย ไว้ให้อาหารนะครับคือเทอาหารใส่ไว้แล้วก็ปลาก็จะมาต่อกิน ทั้งวันนะคือเพื่อจะให้เขากินได้ตลอด
จะต้องมาสูตรรวมกันอยู่ตรงกลาง
ครับผม
ใช่
อืม
อ๋อเพิ่งรู้
ใช่ ในการเลี้ยงปลาอย่างนี้แหละใช่มีทั้งปลา
บรรยากาศดีเนาะ
มีทั้งกุ้ง
อ่ะ
ใช่ครับผม
ครับกุ้งกุ้งนี่พี่ชาไอเป็นกุ้งพันธุ์ไหนฮะ
เป็นเรียกกุ้งขาวอะครับผม
อ๋อที่เราเอามายำมาอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
กุ้งขาว
อ่ะแล้วอันนู้นน่ะคือทำอะไรอยู่อะคะน่ะ
ครับ
ตรงไหนอะครับ
เนี่ยค่ะ มียกยอมีอะไรด้วยเหรอ
อ๋อยอครับไว้ยกเวลา ใช้ปลาดูขนาดปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เราก็จะยก ยกดู
อ๋อ
พี่ยกให้ดูดูดูหน่อยครับผม
อ๋อได้เลย
ครับผม
อ่า
ครับผม
อ๋อ เราก็จะคอยยกดูไซส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ไอ้กุ้งนี่ประมาณกี่เดือนอะคะ ถึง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 ขายได้อะ
ก็ประมาณสามเดือนนะครับผม
อ๋อ
สามเดือนเราก็จะเลี้ยงกุ้งแล้วก็ปลาปลาก็จะประมาณหกหรือแปดเดือน
อ๋อ ค่ะ
ปลา
อ๋อ อ๋อ นี่ นี่ก็เริ่มโตแล้วเนาะ
ครับผมเนี่ย
นี่มีปลานิล มีปลาตะขาว
ใช่ปลานิล ปลาตะเพียน
ปลาตะขาวปลาตะเพียน เออ
กุ้งนี้ทานดิบได้ป่ะพี่
โอเค
ได้ครับผม
อ๋อ
Wow.
อืม
อันนี้
แต่ต้องใส่น้ำปลาหน่อยนะ
อ่า
<laughs>
พอดีเลยพี่เปรี้ยวปากเลยอากาศแบบนี้
ใช่ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นลำลำผสมเชื้อนะคะ เพราะว่าตกเย็นก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงทางที่เขาก็จะเอาอาหารมาให้ นู่นเขาให้อาหารปลากันอยู่ อยากไปให้อาหารปลาจังเลย ไหนๆก็มาถึงที่แหละ เดี๋ยวส่งตัวแทนไป ปุ้ยไม่ลงเองนะคะ
夢のかけらをその手で集めて、悲しい過去を乗り越えてゆけ。必ずもう一度羽を広げて、奇跡の向こうで今誰もが夢を追いかける勇者、瑠璃色の空向かってその一歩まっすぐ踏み出して、希望を奏でるメロディー乗せて、誰もが探し物する旅人、夢を抱くために旅に出るの。険しい道で何度転んでも。
ค่ะ วันนี้มาหาพี่รักก็ประทับใจมากเลยนะคะ เพราะว่ามาที่นี่บรรยากาศดีมากเลย เพราะว่ารอบข้างนี่ก็จะเป็นบ่อปลาบ่อกุ้งทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีติดเมืองโบราณ มองไปนี่เห็นเมืองโบราณเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่รักมากๆเลย วันนี้เรามาเราก็จะเอ่อมีของเล็กๆน้อยๆมาฝากให้พี่รักด้วยนะคะ ไม่ได้มามือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอของมามอบให้พี่รักเลยค่ะ อ่านี่นะคะพี่รัก อันนี้เวลาพี่รักจะลงไปให้อาหารปลาอาหารกุ้ง บางทีแดดอาจร้อนนี่เรามอบหมวกให้นะคะ
ครับผม
แล้วก็บางที แล้วก็มีเสื้อยืดนะคะ ใส่สบายนะคะ มอบให้พี่รักนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากันน้ำได้ด้วย เพราะว่าฝนตก เนี่ยอยากจะออกไปเดินสำรวจบ่อปลาอ่ามอบให้พี่รักนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่รักมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ
夢のかけらをその手で集めて、悲しい過去を乗り越えてゆけ。必ずもう一度羽を広げて、奇跡の向こうで今誰もが夢を追いかける勇者ルリ。
ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะจบทริปแล้วนะคะสำหรับ วันนี้ที่เราพามาเยี่ยมชมบ่อปลาของพี่รักนะคะ รู้สึกประทับใจมากๆเลย
ใช่
เพราะที่นี่บรรยากาศดีมากๆนะคะ
ครับ
รอบรอบข้างนี้ก็จะเป็นบ่อปลา มีเมืองโบราณ แล้วตอนเย็นๆอย่างนี้บรรยากาศดีมากๆนะคะ
อาใช่ครับผม
อ่ะ วันนี้ก็ขอจบทริปนี้เท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
ครับ
ติดตามกดกดและเอ่อแชร์อ่าถูกใจเพจอีสุพระนครสาขาบางปูด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เรามีช่องทางใหม่ให้ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามในช่องของ YouTube นะคะอีซูซุบางปูพาตลอนนะคะ
ครับ ใช่ครับผม
อย่าลืมช่วยเข้าไปกดแชร์
กดแชร์ กดไลก์กดติดตาม
กดถูกใจอ่ากดติดตามอ่า
กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับผม
นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวทริปหน้าที่ไหนอย่างไรเจอกันอีกทีนะคะขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ
โอเคครับ บ๊ายบาย
誰もが探し物する旅人、夢を抱くために旅に出るの。険しい道で何度転んでも光が待っているんだよ。